เทพเทวดาที่มีลักษณะเป็นยักษ์หรืออสูรที่คนไทยนิยมบูชาองค์หนึ่งนะคะก็คือพระราหูโดยเชื่อว่าหากใครได้ถวายของดำแปดอย่างตามสัญลักษณ์ของพระราหูในไทยหรือสวดมนต์สิบสองจบตามกำลังวันของพระราหูจนพระองค์พอใจแล้วเนี่ยพระราหูจะบันดาลโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จความสมหวังทุกประการให้แก่ผู้บูชาตามตำนานโหราศาสตร์นิทานชาติเวรในครั้งที่พระอิศวรได้สร้างพระราหูเทวดาประจำตัวของคนเกิดวันพุธกลางคืนขึ้นมาเนี่ยพระองค์ได้นำศีรษะผีขโมดสิบสองตนนะคะนำมาป่นจนละเอียดเป็นผุยผงแล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นเทพพระราหูขึ้นมาโดยพระราหูมีสีพระวรากายเป็นสีทองสำริดหรือดำสลัวมีครุฑเป็นพาหนะสถิตในทิศพายัพหรือตะวันออกเฉียงเหนือตามเทวตำนานนะคะได้มีการกล่าวถึงพระราหูในพิธีกวนเกษียรสมุทรไว้ว่าในครั้งที่มีพิธีกวนเกษียรสมุทรเพื่อสร้างน้ำอมฤตขึ้นมาเมื่อสำเร็จแล้วเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายหวั่นเกรงว่าหากพวกยักษ์อสูรทั้งหลายได้ดื่มกินเนี่ยเกิดมีฤทธานุภาพจะต้องเกิดภัยร้ายแรงในภายภาคหน้าแน่เลยจึงออกกลอุบายนะคะให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายดื่มกินน้ำอมฤตให้หมดเสียก่อนพระราหูท่านทรงร่วงรู้ถึงแผนการนี้นะคะแล้วในขณะนั้นเนี่ยพระองค์ยังทรงมีพระวรากายครึ่งบนเป็นยักษ์หรืออสูรอยู่ครึ่งล่างมีหางเหมือนพญานาคท่านล่วงรู้ถึงแผนการนี้ก็ได้แปลงกายนะคะเป็นเทวดาปะปนเข้าไปได้ดื่มกินน้ำอมฤตจนสำเร็จแต่ทว่าเรื่องนี้พระจันทร์กับพระอาทิตย์ได้ทราบนะคะแล้วก็ได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลตอบพระนารายณ์พระนารายณ์ได้ได้ทรงพิโรธนะคะแล้วก็ได้ขว้างจักรออกมาฟาดพระราหูออกขาดเป็นสองท่อนแต่เนื่องจากว่าพระราหูได้ดื่มกินน้ำอมฤตก็ทำให้มีฤทธิ์มากและมีความเป็นอมตะเมื่อพระวรากายขาดออกเป็นสองท่อนท่อนล่างนะคะส่วนที่เป็นหางได้กลายเป็นพระเกศหนึ่งในเก้าดาวนพเคราะห์นั่นเอง ส่วนท่อนบนนะคะได้ลอยขึ้นอากาศเพื่อรอกลืนกินนะคะพระจันทร์กับพระอาทิตย์ด้วยความโกรธที่นำเรื่องไปบอกพระนารายณ์นะคะหรือเป็นตำนานของสุริยคราสกับจันทคราสนั่นเอง นอกจากนี้ในโหราศาสตร์นะคะเชื่อว่าพระราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงสถิตอยู่เรือนไหนจะต้องนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่เรือนนั้นอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะว่าพระราหูจะนำความโชคร้ายมาสู่คุณอย่างเดียวทุกอย่างมีสองด้านมีทั้งโชคดีและโชคร้าย พระราหูอาจจะนำความเปลี่ยนแปลงจากการที่มีหนี้สินมีโรคภัย อาจจะนำไปสู่ความสุขสบายหลุดพ้นหนี้สินมีความร่ำรวยเกิดขึ้นก็เป็นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องคำนึงถึงตำแหน่งที่ราหูสถิตอยู่ว่าอยู่ในตำแหน่งพิเศษไหม หรือดาวดวงเดิมพื้นดวงของคุณมีดาวดวงใดส่งผลหรือส่งอิทธิพลต่อราหู เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะดูดวงที่มีความผูกพันเกี่ยวกับพระราหู คุณต้องรู้จักพื้นดวงเดิมของคุณ คุณต้องรู้จักลัคนาราศีของคุณเสียก่อน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกคนต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์เรื่องสุข มันต้องเจอทุกคน ขอเพียงแต่คุณมีสติในการตั้งรับปัญหา ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข คุณจะต้องผ่านมันไปได้ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ อย่าลืมกดติดตาม Exit T Tarot แม่หมอปรึกษาดวง วันนี้สวัสดีค่ะ